ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะพัฒนาสายเผือกครับเพียงแต่ว่าไปดูแล้วโครงสร้างหน้าตามันได้ครับ ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นเผือกหรือดำอะไรเงี้ยครับ แล้วไปลูกแก้วฟ้า
แล้วสีผิวของเขานี่ค่อนข้างเป็นไงพี่เต๋อ สำลีไหม
สวย สวย
สวยสวยนะคะดูเขาบอกว่าควายเผือกนี่ต้องดูตรงนี้ด้วยดูสีผิวของเขา นี่นะ
เผือกหมดอะ
เผือกหมดทั้งตัวเลยพี่เต๋อเผือกเปล่า
เผือก
แม้แต่เขาของเขาก็ออกโทนชมพูเนาะเป็นเผือก
ครับเหลืองๆเหมือนเทียน
เป็นเผือกสวยงามนะ
เขาก็ละเอียด
คอกควายของน้องเก่งนะคะนอกจากมีควายดำเป็นแม่พันธุ์แล้วตอนนี้คือน้องเก่งหันมาควายเผือก อันนี้คือเป็นเพศผู้ใช่ไหมคะน้องเก่ง
เพศผู้ครับ
ชื่อน้องอะไรคะตัวนี้
ฟ้าใหม่ครับ
ฟ้าใหม่ที่เราเอาน้องฟ้าใหม่มาแล้วเป็นควายเผือกอย่างเงี้ยคือเราจะ พัฒนาสายพันธุ์หรือว่ายังไงคะน้องเก่ง
ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะพัฒนาสายเผือกครับเพียงแต่ว่าไปดูแล้วโครงสร้างหน้าตามันได้ครับ ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นเผือกหรือดำอะไรเงี้ยครับแล้วไปลูกแก้วฟ้า ตรงใช่
ตัวนี้เหรอคะน้องฟ้าใหม่
ใช่ครับแข้งขาเขา
สีผิวของเขา
ใหญ่ดี
แข้งขาใหญ่
ตรงเข่าเขากว้างหน้าเขาหล่อก็เลย ถูกใจ
ถูกใจเอามาเลย
ก็เลยขอแบ่งพี่ทูลมา
ก็มาจากที่อุทัยธานี
น้องช้างครับ
หนองฉางอุทัยธานีนั่นเองนะคะ
แต่ควายออกมาจากคอกเสียโจที่สีคิ้วครับ แล้วผมก็ขอแบ่งต่อเข้ามาอีกทีนึง
ที่เราเห็นนี่คือเรายังไม่ได้ คิดที่จะมีการพัฒนาสายพันธุ์ใช่แต่เราเห็นเพราะความชอบของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับดูโครงสร้างเป็นหลักครับเพราะว่า เผือกนี่ก็ถ้าเห็นสวยก็ซื้อครับไม่ใช่ว่า
เราไม่เลือกว่าจะต้องเป็นเผือกเป็นดำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
นะตอนนี้คือกระแสควายเผือกพี่มองว่าเริ่มมาดีแล้วล่ะมาคนนิยมมาทางควายเผือกเยอะแล้วอย่างเงี้ยจะมีแนวโน้มว่าน้องเก่งจะพัฒนา จากฟ้าใหม่เป็นพ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยคือพัฒนามาใส่กับ ข้อของเราอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
พัฒนา
อนาคตครับก็อีกประมาณปีกว่าครับกว่าจะทับได้เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่
ตัวนี้ก็ประมาณขวบ
ขวบ6 เดือนเข้า7 เดือน6 เดือนก้ว่า
โอ เพิ่งขวบครึ่งกว่าอันนี้ความสูงเขาไปทางพ่อเลยนะคะเนี่ยใหญ่ความใหญ่ความหนา
ไม่รู้ว่าจะไปถึงพ่อหรือเปล่า
ไม่ตอนนี้คือโครงสร้างเริ่มไปทางพ่อแบบว่าชัดเจนนี่คือได้ความหนาของเขาความใหญ่ความยาวและที่สำคัญแข้งขาและสีผิวของเขานี่ค่อนข้างเป็นไงพี่เต๋อ
ครับ
สำลีไหม
สวย สวย
สวยสวยนะคะดูเขาบอกว่าควายเผือกนี่ต้องดูตรงนี้ด้วยดูสีผิวของเขา นี่นะ
เผือกหมดอะ
เผือกหมดทั้งตัวเลยพี่เต๋อเผือกเปล่า
เผือก
แม้แต่เขาของเขาก็ออกโทนชมพูเนาะเป็นเผือก
ครับเหลืองๆเหมือนเทียน
เป็นเผือกสวยงามนะ
เขาก็ละเอียดครับ
ค่ะตอนนี้ได้มานี่น้องเก่งได้มานี่ราคา
ไม่แรงเท่าไหร่ครับแบ่งขอแบ่งเข้ามา
ไม่แรงเพราะ แต่เขาแบ่งจากเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับแบ่งพิทูลมาที่หนองฉาง
จะมาเป็นพ่อพันธุ์ในฝูงของเราของคอกเรา
ใช่ครับเอาเป็น ตอนแรกเอามาจับสัตว์แล้วก็ อนาคตไว้เป็นพ่อพันธุ์ในฝูงครับแล้วก็แบ่งเกษตรกรแถวนี้ไว้ทับครับ
ก็ เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีนะ
ครับ
เพราะว่าอย่างน้องเก่งเรามีพ่อพันธุ์ในคอกของเราแล้วเรามีแม่พันธุ์ของเราอย่างเงี้ยประโยชน์ของเขาก็คือดักสัตว์ได้
ครับ
เขาอายุยังน้อยลำตัวของเขายังใหญ่สูงขนาดนี้แล้ว อนาคตของเขายังไปได้อีกเรื่อยเราอาจจะ มาเป็นพ่อพันธุ์หลักของคอกเรา ใช่ไหมคะน้องเก่งหรือว่าไง
ครับ ใช่ครับดูครับว่าเขาจะไปได้แค่ไหน
อย่างที่น้องเก่งบอกคือหน้าตาของเขาหล่อ เห็นแล้วถูกชะตาเขากว้าง
เขากว้างครับใช่
โหแต่เขาเชื่องจริงๆเลยอะค่ะตัวนี้ไม่ดุไม่อะไรเหรอคะน้องเก่งอ๋อเชื่องมากเลยอะ
ไม่ครับ เชื่องตัวไหนเชื่องแผลจะเยอะครับ
<laughs> สังเกตได้นะตัวไหนเชื่องแต่ตัวนี้ไม่ค่อยมีแผลนะ
ก็มีบ้างท้ายๆเพราะว่า
อ๋อตัวนี้ไม่ค่อยมีแผล
นี่เขาจะไม่อยู่ก่อนปิ่นหยก
อืม
ก็จะคุ้นมากกว่าแรกๆมาก็ นับไม่ถ้วนเหมือนกัน
เหรอคะเนี่ยโหเขาเชื่องมากเลยอะน่ารักมากเลยอะ
แต่พอสุขภาพดีแป๊บเดียวแผลก็หายแล้ว
อืม ขี่ไม่ได้พี่เต๋อจะขี่อย่างเดียวเลยไม่ได้นะคะตัวนี้
ขี่ได้ ฟ้าใหม่ขี่ได้เชื่อง
ฟ้าใหม่ขี่ได้ด้วยนี่นะคะเขาบอกว่าหูดูช่วงบั้นท้ายของเขาดูลำตัวของเขานี่นะคะนี่สูงประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยน้องเก่งตัวนี้วัดไหมคะเนี่ยตัวนี้
142 43เนี่ยเพราะเขาเทียบกับตัวนู้นใช่ครับ
โอ้ยพอๆกันเลยพอๆกับปิ่นหยกเลยเนาะมาเลย
เขาจะอ่อนกับปิ่นหยกเดือนหนึ่ง
มาได้เรียกกันแน่เลย
ใช่มาไล่เลี่ยกัน
โอ้ยตัวนี้เขาโหผิวเขานุ่มมากเลยอ่ะอย่างนี้เรามีวิธีการเลี้ยงยังไงบ้างคะน้องเก่ง
ไม่ครับปล่อยเขาลงน้ำอย่างตอนเช้ากับเย็นอย่างเดียว
เราเลี้ยง
ตอนเย็นก็ฉีดฉีดฉีดเข้าคอก
ธรรมชาติเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ ก็มีวันนี้ฉลาดก็ ฉีดน้ำที่หัวเขาหน่อยไม่ได้สระผมไม่ได้อะไรครับ
แสดงว่าน้องเก่งนี้แบบเริ่ม หันมาเลี้ยงควายจะเป็นอาชีพหลักเลยใช่ไหมคะน้องเก่งตอนนี้นะตอนนี้ค่ะ
เป็นอาชีพที่ชอบเลยครับ
เป็นอาชีพที่ชอบ
<laughs> ถามว่าอาชีพหลักมันไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็คงเลี้ยงยาวเลยครับ
ตอนนี้ชอบทั้งชอบทั้งรักอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรเขาบอกว่าอะไรที่เราทำที่เรารักและชอบเนี่ยมันจะประสบผลสำเร็จเร็วก็ดูอย่างง่ายๆนะคะคืออย่างน้องเก่งคือเริ่มแรกก็เริ่มทีละตัวสองตัวแล้วสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้มา10
ใช่ครับรัก ใช่ ใช่
กว่าตัวแล้วมั้งคะเนี่ยทั้งคอกเนี่ยค่ะ
เหลืออยู่9ตัวครับ
9 ตัว
ตอนแรกเมื่อ2-3 วันที่แล้วยังเป็น10กว่าตัวอยู่เลยตอนนี้
อ๋อก็คือมีคนขอแบ่งไปแล้วนี่นะคะคือแบบว่าพันธมิตรด้วยการขอแบ่งไปนะคะนี่
แบ่งลูกบิ๊กไปลูกก้าวเจริญไป
โอ้แสดงว่าข้อของน้องเก่งนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยคือมี
ยุคแรกก็ที
หลายสายพัน่ธุ์
ก็ผสมเทียมหมดเลยครับยุคแรก
ค่ะ
พอมายุคหลังนี่ตอนเราเข้ามาเยอะๆก็ นำพ่อพันธุ์จริงมาทับ
อื
เพราะว่ามันวุ่นวายตอนช่วงแรกๆตอนที่เริ่มสร้างคอกนะครับ
ม ค่ะ
ค่อนข้างยุ่ง สร้างคอกสร้างแปลงหญ้าอะไรเงี้ยครับทำแปลงปรับปรุงพื้นที่ตัดไม้อะไรเงี้ย
ต่อไปนี้เราก็คือจะมีข้อของเราพ่อพันธุ์ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะใช้ฟ้าใหม่เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกเราใช่ไหมคะต่อไปนี้อีก2-3 ปี
ก็อีก2 ปีครับ
<laughs>
อีก2 ปีก็จะได้ทดลองงานครับ
ขนาดนี้เขายังตัวจะเท่า คุณแม่สูง160เนี่ยอันนี้เขาก็จะประมาณ140กว่าเนาะ
140 กว่าเขาก็เทียบเคียงวันนั้นวัดปิ่นหยกไป143เมื่อครึ่งเดือนที่แล้ว
140 กว่า ค่ะ
ตอนนี้ก็เขาเทียบเคียงกันอยู่ก็ประมาณเนี้ย
ตอนนี้เห็นมีทั้งควายเผือกควายดำอย่างเงี้ย อนาคตต่อไปเราจะพัฒนาควบคู่กันไปไหมน้องเก่งคือแบบจะหาเผือกเพิ่มไหมดำเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยอนาคตข้อของเราจะขยาย
อ๋อ ถ้าไม่ ได้ทรงได้โครงสร้างที่ดีก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้เจาะจงว่าต้องเผือกต้องดำแต่ขอให้โครงสร้างดีไว้ก่อน
ไม่เอา อ๋อแสดงว่าน้องเก่งคือจะซื้อควายเข้ามาในข้อของเราคือจะเน้นหนึ่งเรื่องโครงสร้าง
ใช่ครับ
ความเชื่องของเขา
ครับ
และการส่งผลให้ลูกอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ใช่ครับน้ำนมครับเป็นหลักเลยครับ
แล้วเรามีเทคนิคในการดูควายยังไงบ้างคะในการไปเลือกดูแต่ละตัวอย่างตัวเนี้ยเนี่ยนอกจากเราไปดูหน้าตาของเขาแล้วอะไรแล้วเนี่ยน้องเก่งดูตรงไหนอีกคะกว่าจะได้ตัวนี้
ก็ดูที่แข้งขาครับโครงสร้าง
ค่ะ
พันธุกรรมพ่อเขาแม่เขาอะไรเงี้ย
แต่ที่แน่
ก็
เป็นลูกของแก้วฟ้า
ใช่ครับก็ให้พี่ทูนส่ง รูปของแม่พันธุ์ที่อยู่คอกพี่โจมาให้ดูอ๋อแม่เขาก็สูงใหญ่
อ๋อเราได้เห็นทั้งแม่ทั้งพ่อของเขา
แม่ ครับ แล้วน้องสาวเขาออกมาก็ดี
อ๋อเขามีน้องสาวด้วย
ใช่
โหเชื่องจริงๆเลยนะคะนี่ตัวนี้อายุยังน้อยอยู่แต่ใหญ่ความใหญ่ได้มาแล้วจากที่พี่ไปดูมาสายพันธุ์ลูกของแก้วฟ้านี่จะไม่ค่อยดุเลยนะคะเนี่ยคือแบบเขาจะเชื่องแบบว่า
<laughs> ใช่ใช่
พี่บอกว่าเป็นทางด้าน DNA ถ่ายทอดกันมาหรือเปล่าคือแบบแต่ละข้อคือถ้าเป็นทายาทของแก้วฟ้าจะไม่ค่อยเปรียวไม่ค่อยดุ
ไม่ค่อยเปรียว
จะแบบ
เชื่องเกินไป
<laughs> แต่พี่มองว่าดีนะเชื่องอ่ะคือเขาก็สมบูรณ์แต่หน้าตาของเขาก็ไปทางพ่อป่ะพี่เต๋อ
<laughs> ครับ
ใช่เปล่าหล่อกว่าพี่เต๋ออีกอ่ะ
ก็สวยกว่าแม่
<laughs> โอ้แน่นอนอยู่แล้วเนาะนี่ดูจมูกปล่อยได้เลย นี่นะคะ นี่ดูหน้าตาของเขาดูหน้าตาชัดๆไปทางพ่อแก้วฟ้าเลย อันนี้คือเขาก็ได้มานี่เดี๋ยวดูช่วงตรงนี้นี่
ไปแล้ว
ไปแล้วไม่ไปหรอกลูกเขากำลังหานี่เขาบอกว่านี่ดูต้นขาของเขานะพ่อพันธุ์ต้นขาจะต้องแบบว่า ใหญ่ นี่ดูช่วงเท้าของเขา
พอได้ครับ
นี่
ลุ้นๆกันต่อไป
ลุ้นลุ้นลุ้นแต่ที่แน่ๆคือเรามาดูบั้นท้ายของเขา นี่บั้นท้ายของเขานี่นะคะ สีผิวเนียนนุ่มมากพี่เต๋อ บ้าใส่พี่เต๋อหน่อยเร็ว พี่เต๋อชอบไหมอะชอบพี่เต๋อชอบควายมากเลยอะมันนี่มันเป็นสิทธิ์เลี้ยงพี่เก่งก่อนเร็ว
<laughs> เต็มหมด
นี่ แต่เท้าเขาก็สวยว่ะเก่ง
เออเขาเป็นเล็บมาก่อนเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งหายเนี่ยเดี๋ยวก็จะหลุดไปแล้วก็จะโค้งหน่อย เนี่ยเพิ่งหลุดเขาเป็นเล็บมาก่อน
เหรอคะ
ใช่ครับ เขาเป็นไข้เล็บมาก่อนเล็บเพิ่งถอด
นิ่มมากเลยอ่ะเนี่ยดูช่วงตรงเนี้ยนิ่มอ่ะ ชอบอ่ะ นี่นะดูบั้นขาของเขากล้ามเนื้อของเขามาแล้วอ่ะ
เขาเริ่มยืดครับตอนนี้
ใช่เริ่มมาแล้วแล้วอย่างเก่งไป
เริ่มยืด
ไปเอาเจ้าฟ้าใหม่มาอย่างเงี้ยเขาให้มาอย่างเงี้ยคือเป็นข้อของเพื่อนๆกันหรือคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับของรุ่นพี่
อืมเขา
ก็เขาก็บอกว่าเอามาไว้เอาไว้แบ่งเปลี่ยนกันทับครับเขาของเขาก็มีลูกของก้าวเจริญตัวหนึ่งก็รุ่นอายุไล่เลี่ยกัน
อืม คือเราจะเอาพ่อพันธุ์มาใส่แต่ละแม่อย่างเงี้ย น้องเก่งได้ดูเปรียบเทียบควายของเราเองไหมคะว่าตัวนี้เราควรเอาพ่อพันธุ์ตัวนี้ใส่เราก็มองดูของเราเองเหมือนกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับมองดูครับตัวไหนขาดอะไรก็ใส่เพราะว่าเวลาควายมาเกิดที่คอกเราเนี่ยเราอยู่กับใกล้ชิดมันมากๆเราจะรู้เลยว่ามันเติบโตมา
อือฮึ
เฮ้ยตัวนี้มัน
ได้เห็นพัฒนาการของ
ใช่ใช่ตัวนี้มัน เหมือนแม่นะ
ค่ะ
ตัวนี้พ่อมันเสริมหน้าอกใหญ่กว่าแม่มันเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราอ๋อตัวนี้ให้ลูกยาวพ่อตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นพัฒนาการของเขาไป
ใช่ใช่ได้เห็นเลี้ยงตั้งแต่เด็กก็
เนาะไปเรื่อยๆเราได้เห็นเขาตั้งแต่เหมือนคนนะเนาะคือได้เห็นพัฒนาการของเขาความเจริญเติบโต
ใช่ ตั้งแต่เขาคลอดอะไรเงี้ยเฝ้าเขาคลอดจน ผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาไกลขนาดนี้
โหแต่ไกลมากเลยนะ น้องเก่งทำหลายอาชีพมากแล้วมาแบบ
โอ้
มาจับควายอะไรอย่างนี้คือเลี้ยงควาย
โห คิดว่าผมจะมาขนาดนี้เหมือนกัน
เนี่ยใส่ความรักความชอบจากแบบ
จนเดี๋ยวนี้ฉีดยาเองนั่นเองคลอดทำคลอดเอง
โหเก่งมากเลยอ่ะ
เพราะมาอยู่ที่นี่มันตอนแรกผมไม่ค่อยรู้จักหมอไงไม่ได้เหมือนอยู่ไทยใช่ไหมครับหมอเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อยู่ที่นี่ก็ต้องถ่ายพยาธิเองฉีดยาเองทำทุกอย่าง
เอ๊ะแต่ ที่อำเภอนี้คือมีข้อของน้องเก่งข้อเดียวหรือเปล่าคะเนี่ยตอนนี้
ถ้าคอกควายเนี่ยมีไม่กี่คอกครับส่วนมากจะเป็นควายเนื้อซะเยอะ
ใช่ อืม
ควายงามนี่มีไม่กี่คอกแล้วก็ส่วนมากจะเป็นวัวเยอะมาก
อืม
เขตวัวครับเขตนี้ เขตเพราะว่าติดเพชรบูรณ์เนี้ยวัวจะเยอะหนองวัวไผ่สาลีเพชรบูรณ์เนี้ยวัวจะเยอะ
อืม
ก็จะเป็นหมอวัวส่วนใหญ่
น้องเก่งก็มาเริ่มการเรียนรู้ในการฉีดยา ทำคลอด
ใช่
โอ้โหทุกอย่างเลยสิคะเนี่ยเวลาเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ตามไป ใช่
ในการเลี้ยงควายอย่างเงี้ยใจต้องรักก่อนเลยนะเนี่ย
มันสอน เดี๋ยวมันสอนเราเองครับ
ใช่
สอน
อย่างน้อยก็สอนน้องเก่งต้องทำเองทุกอย่าง
ช่างทำเอง
ต้องรู้ต้องดู
ตอนแรกไม่กล้าฉีดกลัว
อือฮึ
เขาเจ็บกลัวเราก็กลัวไม่รู้จะฉีดยังไงกลัวเขาจะเจ็บกลัวเขาจะป่วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่เวลาเห็นเขาเนี่ยลูกแม่นี้ลูกบิ๊กไทยที่ขายไป เขาป่วยเป็นพยาธิ
อือฮึ
ตอนเด็กอะไรเงี้ยเราไม่ได้ฉีดพยาธิเราไม่เป็นเราเพิ่งย้ายเข้ามา
อืม ค่ะ
เห็นพยาธิร่วงปุ๊บเอ้าฉีดก็ต้องฉีดแล้วหมอไม่มี
เราก็ต้องฉีดเองทำเอง
เราฉีดเอง
ถ้าเราไม่ทำเองเขาก็ป่วยแย่ไปอีกควายเราแย่ไปอีก
ใช่ เพราะว่าพยาธิมันไหลออกมายาวเท่าศอกแล้ว
โอ้โห
ใช่มันเริ่มล้มเริ่มเดินไม่ไหวแล้ว
แล้วอย่างเงี้ยน้องเก่งได้ไปเรียนรู้ศึกษาทางด้าน
ใช่โทรถามหมอที่อุทัยหมอพันธุ์อะไรเงี้ยครับ
อ๋อลองพระ
ก็ถามพันธุ์ควายพี่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
ใช้ยาอะไรดีฉีดยาอะไรดีอะไรเงี้ยพันธุ์บอกพี่ทิ่มเลย
ทิมเลย เราทิมอย่างเดียวเราผสมซื้อยามาเราก็ทิมเลย
ใช่แล้วก็เนี่ย
โอ
ฉีดยาถ่ายพยาธิ
้
วัคซีนทำเองหมด
โอ้โหนี่ประสบการณ์สอนน้องเก่งมาแล้วคือจากที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ที่หนาปึกเริ่มมีประสบการณ์ที่ความรู้แน่นหนามากขึ้นไปเรื่อยๆไม่เป็นไรประสบการณ์สอนเราเองอย่างที่น้องเก่งบอกอยากจะให้บอกน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ที่หันจะมาริเริ่มในการเลี้ยงควายอย่างเงี้ยอย่างน้องเก่งเองก็ไม่มีประสบการณ์แต่อาศัยความชอบความรักอย่างเงี้ยอยากจะให้บอกน้องๆยังไงบ้างคะคือที่อยากจะหันมาเลี้ยงควายบ้างค่ะน้องเก่ง
ไม่ได้จบด้านนี้มาเลย <laughs> ใช่ ใช่ โอ้โหต้องขยันดูเลยครับขยันไปทุกคอกเลย ไม่ต้องเสียดายค่าน้ำมันครับคอกเล็กคอกใหญ่เข้าไปครับเขาก็ต้อนรับหมดทุกคอกเลยครับ คอกใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับ
ก็เข้าไปดูเข้าไปเปรียบเทียบ
ใช่เข้าไปถาม ใช่ครับไปเปรียบเทียบเราจะเห็นว่าอ๋อควายใหญ่มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
อ๋อมันใหญ่อย่างนี้นะมันสวยอย่างนี้นะ
ค่ะ
อ๋อทรงมันต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็จะสอนเราได้เพราะมันจะมีตัวอย่างด้วย
ใช่ อย่างเนาะ
<laughs> เราก็จะได้เห็นลูกควายพ่อควายแม่ควายด้วย
ใช่ค่ะอย่างน้องเก่งก็ไปมาทุกคอกหลายคอกมากกว่าจะได้มาสร้างคอกของเราเองน้องเก่งก็ไปเจอดูคอกตามชาวบ้านบ้างคอกเพื่อนๆคอกใหญ่คอกเล็กคอกน้อยน้องเก่งก็ไปมาหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วอย่างเงี้ยเรามาปรับปรุงพัฒนาคอกของเรายังไงบ้างคะในเราไปเห็นคอกควายอื่นๆมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะน้องเก่ง
เราก็ไปถามว่าวิธีเลี้ยงหรือว่าทำคอกอะไรเงี้ยว่าทำยังไงให้มันสะดวกที่สุดที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงว่าเลี้ยงยังไงให้มันดีแล้วก็สะดวกง่ายที่สุด มันก็มาสรุปอย่างคอกแบบเนี้ย <laughs> โล่งๆโปร่งๆ
อืม
คอกดินอะไรเงี้ยแบบของพี่อเนกบ้างแบบของพี่ตู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
คือเน้น ทำความสะอาดมันนะครับ
อื
มันจะไม่มีแมลงไม่มีโรค
ม แต่พี่ยังไม่เห็นพวกตัวเหลือบตัวอะไรเลยนะคะเนี่ยคุยตั้งนานยังไม่เห็นตัว
ใช่ครับ เพราะว่ากลางวันเนี่ยปกติก็จะเปิดมุ้งออก
พวกแมลงเหลือบเลย ค่ะ
เปิดมุ้งออกเปิดมุ้งออกแมงมันก็ถ่ายเทแล้วก็หน่วยกำจัดแมลงมันก็จะบินเข้ามา
อื
นกเอี้ยงนกเขานกกระจิบ <laughs> ก็จะมาเต็มไปหมดแต่ถ้าเราไม่เปิดมันก็ไม่กล้าเข้ามาเพราะมันจะติดออกไม่ได้
ม เออใช่ค่ะ กว่าจะได้แบบนี้คือประสบการณ์สอนน้องเก่งมาพอสมควรได้ไปเห็นคอกหลายๆที่หรือว่าถ้าใครมือใหม่จริงๆอะค่ะคืออยากให้ไปเห็นโดยตรงเลยเนาะน้องเก่งเนาะคืออย่างน้องเก่งนี่คือเขาได้ไปเห็นโดยตรงแล้วเขามาปรับปรุงเป็นคอกควายของเราเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่อยๆไปดูแต่ละข้อค่อยมาผสมนิดผสมน้อยในแต่ละข้อว่าข้อดีข้อดีข้อเสียยังไงอะไรยังไงแล้วเรามาทำข้อของเรา
ข้อของเรา
ประสบการณ์ตรงจริงๆนะคะน้องเก่ง
ไม่ ไม่มีความรู้เลยเริ่มถามอย่างเดียวเลยครับ
อือหือคือข้องใจถามข้องใจถาม
ใช้ ใช้หูนำอย่างเดียวเลยครับ
แสดงว่าน้องเก่งก็เป็นผู้คือความอยากรู้มีความกล้าคือถามพวกที่ระดับที่เคยมีประสบการณ์ทางด้านเลี้ยงควายโดยตรงมาทั้งท่านรองอเนกทั้งพี่อเนกและทั้งพี่วินัย
ครับ พี่วินัยพี่ตู
พี่ตู่ โทรถามโทรอะไรอย่างเงี้ย
พี่เผือกป๋าเทินอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหระดับอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยที่น้องเก่งพูดออกมาอย่างนี้
ก็เข้าไปถามไปเราอยากรู้อะไรบ้างพี่เขาก็ดีครับใจดี
เนี่ยต้องมีความกล้านะคะ
ใช่
ในกล้าที่จะคุยกล้าที่จะลองถามปัญหาต่างๆกับพวกพี่ๆเขาได้นะคะพี่มองว่าน้องเก่งถือว่าประสบความสำเร็จละ
โอ้ยังเลยครับ
ประสบความสำเร็จในการที่ตัดสินใจหันมาเลี้ยงควายหันที่จะปรึกษากับพวกพี่ๆเขาว่าเลี้ยงควายยังไงอะไรยังไงและได้ควายออกมาแต่ละตัวนี่2 ปีนี่ถือว่ายังไม่เยอะสักเท่าไหร่สำหรับทั่วๆไปนะคะและแต่
ปีครึ่งกว่า
ปีครึ่งกว่าๆแต่น้องเก่งได้มีวิธีการดูควายที่ perfect ค่อนข้างที่จะ perfect สมบูรณ์เหมือนกันคือดูโครงสร้างดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเน้นโครงสร้างเป็นหลักส่วนใหญ่ใช่ไหมคะน้องเก่ง
ใช่ครับ ไม่ได้เน้นว่าเผือกว่าดำแต่ขอให้สวยไว้ก่อน
ขอให้สวยแล้วโครงสร้างใหญ่
โครงสร้างดีน้ำนมดี
เหมาะกับควายงามอะไรอย่างนี้คือแบบทริคดีๆง่ายๆคือเราต้องไปดูก่อนไม่ต้องใจร้อนกว่าจะได้มาแต่ละตัวนี้น้องเก่งใช้เวลานานไหมคะในการที่
ใช่ครับ ใช่ นานครับ
ศึกษาดูอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนแรกผมที่ไปคุยกับพี่เนกครั้งแรกที่ไปดูพี่บอกให้เป็นสี่เหลี่ยมถ้านึกไม่ออกให้ดูว่าตู้เย็นมันเป็นยังไง
บ้านท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ลำตัวให้เป็นแบบตู้เย็นเลยสี่เหลี่ยม
อืม
ตอนนั้นเราก็ดูไม่ออกครับ
อือฮึ
เพราะเรายังไม่ได้ซื้อ
ค่ะ
ซื้อไปอ๋อซื้อไปขายต้องซื้อต้องขายครับถ้าซื้อขายเราจะรู้ว่าราคาควายมันขนาดไหน
เป็นอย่างนี้นี่เอง อื
ราคาที่จริงมันขนาดไหนราคาเนื้อขนาดไหนราคาควายงามขนาดไหนอะไรเงี้ย
ม ประสบการณ์มาล้วน
ขาดทุนบ้างอะไรบ้างโอ้โหไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันจะได้รู้ถ้าเราซื้อมาแล้วไม่ขายเลยเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าสังคมเขาเป็นยังไงบ้าง
ๆอืม
เขาจะซื้อจะขายกันยังไงแบบเนี้ยสวยขนาดเนี้ยเขาซื้อขายกันเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะไปซื้อเองไม่ได้
ต้องมีประสบการณ์โดยตรงอย่างน้องเก่งที่อย่างที่พี่อเนกบอกว่าให้ดูไงก็ได้ให้มันเป็นตู้เย็น
ใช่ ให้ไปซื้อตู้เย็น
อย่างนี้นี่ถือว่าเป็นตู้เย็นหรือยังคะในสายตาของน้องเก่ง
ก็ใกล้ๆนะครับเริ่มอ้วนมากมันเริ่มยืดแล้วครับ
เริ่มยืดแต่พี่ว่ามองว่าความยาวได้แล้ว
เริ่มยืดแล้ว ครับยังยืดอยู่เลยผมว่ามัน
ไม่ความยาวเขาต้องยาวได้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ ยืดอยู่
ยืดอยู่
เพิ่งยืด มาแต่แรกก็ไม่ได้ยืดขนาดนี้ มายืดเดือนเนี้ยเดือนเยอะมาก
สักเขาไม่อยู่กับน้องเก่งนานยังคะตัวฟ้าใหม่อะค่ะ
น่าจะเมษาครับ
เมษาปีนี้เหรอโอ้ไม่กี่เดือนเองสิ
ใช่ให้เมษาปีนี้ ใช่ครับมาผมผอมอยู่เลย
อืม
ผมผอมแต่เห็นว่า กระดูกเขาดี
แล้วก็สายพันธุ์เหล่ากอ
มะพร้าวใช่มะพร้าวเขาใหญ่น่าจะอ้วนอยู่
ใช่เขาบ อกควายที่ดีต้องอุ้มมะพร้าวใหญ่
แล้วเขา เข้ามาเป็นเนียนๆไม่มีแตกไม่มีร้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหเห็นไหมดูทุกจุดเลยอ่ะ
ใช่เพราะผมชอบควายเขาเนียนอย่างปิ่นหยกอย่างเงี้ย
อืม
ผมชอบ ผมก็เลยเอ้ยหน้าเขากว้างหน้าเขาเขาละเอียด
เห็นไหมเป็นคนรุ่นใหม่แต่ดูทุกรายละเอียดเก็บรายทุกรายละเอียดจริงๆเลยค่ะดูทั้งเรื่องเขาเรื่องอุ้งมะพร้าวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอุ้งมะพร้าวใหญ่นี่จะดีหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
อย่างถ้าเป็นเพศเมียก็จะส่งลูกดี
ใช่แล้วมันรับทำให้ควายเนี่ย smooth กัน เป็นสี่เหลี่ยมลูกมะพร้าวย้อยอย่างเงี้ยมันจะไม่ตัดตรงไปอย่างนี้
อืม อืม
มันจะเป็นสี่เหลี่ยมตั้งตรงไปอย่างนี้ข้างลำตัว
อ๋อนี่ที่คือนี่เข้าใจคำว่าตู้เย็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ
ใช่ครับตอนแรกผมก็ดูไม่ออกมันเป็นสี่เหลี่ยมยังไงบางทีควาย หน้าอกมันแคบไปหรือคอดไปอะไรนะท้องเฟ็ดไปอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่เป็นไม่สวย
ใครยังไม่เข้าใจคำว่าสี่เหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมตู้เย็นนะคะ <laughs> น้องเก่งอธิบายไปแล้วนะคะคือว่าต้องเป็นยังไง
ก็ สังเกตที่คอกใหญ่ๆครับเป็นอย่างนั้นหมดเลยครับควายจะเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย
ใช่ใช่ ที่สำคัญตรงนี้เขาจะใหญ่
ใช่
ตรงนี้จะใหญ่อุ้งควายที่ดีตรงนี้ต้องแบบว่าต้อง อุ้งมะพร้าวใหญ่พอสมควร
ท้องจะลึกโอ้โห
ท้องอ่างท้องลึกความหนาหลายสเต็ปเหมือนกัน
ใช่ ใช่หลาย step สูงฟัดเฟสอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็ไม่เอาสูงแค่พอ140โมอะไรเงี้ยแต่ขอให้ได้สัดส่วนที่ดี
ป้านี่คือน้องเก่งเริ่มเลี้ยงควายปีกว่าๆ แต่ความรู้เริ่ม
โอ้โห
แน่นหนาพอสมควรแล้วนะคะเนี่ย
ฟังเยอะครับ
ฝึกฟังเยอะ
อาศัยฟังเยอะครับ
อาศัยฟังเยอะแล้วก็กล้าถาม ผู้ที่ท่านที่มีความรู้
ใช่
ทำให้เราได้ความรู้เพิ่มเติมไปอีก
ใช่ครับ อาศัยไปรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขานั่งฟังเขารบกวนเวลาเขา
อย่างนี้เขาเรียกว่าคนใฝ่หาความรู้ไม่ได้รบกวนคือความเราต้องการหาความรู้ในการที่จะมาเลี้ยงควายของเรา
ก็ ใช่เดี๋ยวเขารำคาญเขาก็บอกเราเองว่าไป
ใช่แล้วการเลี้ยงควายเราจะต้องมีความรู้ถ้าไม่มีความรู้คือมันจะไม่ได้อย่างที่เราแบบคาดหวังเลยว่าบางทีกว่าน้องเก่งจะได้มาถึงระดับจุดนี้น้องเก่งก็ ผิดพลาดไปบ้าง
ใช่ใช่ครับ
คือพลาดไปหลายๆหลายๆตัวเหมือนกันใช่ไหมคะน้องเก่งที่
ใช่ครับ เพราะว่ามันเหมือน เรียนหนังสือครับมันไม่ได้ปฏิบัติจริง
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อจริงไม่ได้ขายจริง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแพงว่าแพงซื้อว่าแพงอ้าวเวลาขายทำไมส่วนมากมันถูกจังอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราต้องดูราคาเนื้อด้วยราคางามด้วยประกอบกัน
อืม อืม
เพราะเราจะไปยึดราคาควายงามอย่างเดียวไม่ได้
อืม
แต่ว่าเรางามแต่ที่จริงคนอื่นเขามองไม่งามแต่เดิมควายมันเป็นของพี่วินัย
ค่ะ
ถูกซื้อออกไปแล้วก็พี่ส่งไปซื้อกลับคืนมาบังเอิญได้มาผมก็ ไปอุทัยมารอบนึงแล้วกลับมานครสวรรค์กำลังจะกลับเข้าบ้านเนี่ยเหลือไม่ถึง5 โลเขาโทรตามว่าพี่ส่งจะขายควายแม่นี้
อืม
ผมก็กลับไปอุทัยอีกรอบนึง
ค่ะโหแสดงว่าน้องเก่งได้ไปดูได้ไปเห็นมาแล้วเลยค่ะตัวนี้
ยังครับ
อ้าวแม่ลูกมาด้วย
ใช่ครับลูกมันเป็นลูกของบิ๊กอุทัยตัวเมียแต่ก็แบ่งให้ ดับเมาไป
โหแสดงว่าตัวนี้คือ เขาก็ส่งลูกออกมาดีมาก
ดีมากครับ มากเลย
โอ
<laughs> ตัวนี้ดีมาก
้ แต่ตัวนี้สวยจริงๆนะคะแม่บุญพาสวยจริงๆตัวนี้คือนี่ความยาวของเขาความหนาของเขา
ใช่ครับ
โหแต่ได้ราคาอย่างเงี้ยไม่ธรรมดาแน่เลย
แม่ลูกเขาขายออกไปก็ท่วมแม่ครับที่เขาเอาไปขายต่อนะ
ค่ะ
แล้วเขาแบ่งไปลูกก็ 200,000 กว่าเกือบ 300,000 แล้ว
โอ้
ลูก
แล้วหนูซื้อมาเก่งซื้อมาแม่ลูกอย่างเงี้ยราคานี่ประมาณกี่บาทนะคะ
ตอนนั้นมันไม่แรงเท่าไหร่250,000
ฮะ แต่ตอนนี้หาไม่ได้แล้วค่ะ250,000หาไม่ได้แล้ว แต่ตอนนั้นที่น้องเก่งซื้อมาคือยังได้อยู่
ใช่ตอนนั้นได้
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเฉพาะแม่นี่ก็เกิน250,000แล้ว
ไม่ได้แล้ว